ไม่ร้อน
อืมก็หวาน
กะกล่าวแล้วกันไม่มีสูตรตายตัวเฮ้ยเอา sous chef ยืนทำอะไรกันน่ะ
กำลังรู้
เชฟทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ยสวัสดีครับผมวันนี้ก็เราอยู่รายการ
สวัสดีครับ
FULL SENSE เข้าครัวอีกแล้วรายการอะไรไม่รู้คิดไปเมื่อกี้คือวันนี้ผมรู้สึกอยากจะกินแบบอาหารทะเลอะ
ถูกต้องครับ
feel ก็คือ cheat day ยังไม่จบสิ้นครับ
อี พี ที่แล้วเราบอกว่า cheat day กี่วันนะ
เก้าสิบวัน
อีกวันหนึ่งก็ครบเก้าสิบแล้ว
เออครบเก้าสิบวันแล้วเราขยายเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบ
เพิ่มในร้อยยี่สิบวัน
เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นเพิ่มต่อ
แล้ววัตถุดิบของเราวันนี้ก็คือ
จากมหาชัยสด
หมึกกล้วยสดๆ sous chef ของเรานะครับผู้ช่วยเชฟของเราก็คือหลักๆจะเป็นสองคนอันนี้ชื่ออะไรอ่าไปชื่ออะไร
ชื่อในวงการเชฟ
ไม่ชื่ออะไร
ๆชิตา
ทำไมชื่อไม่
เออ
อะไรอ่ะ
อ่าชื่อตานะมาอีกคนมา
ครับเชฟ
อ่าชื่ออะไร
เชฟลำครับผมเฮ้ยอย่างไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
เชี่ยวชาญอาหารอะไรครับเนี่ย
เชี่ยวชาญเป็นพวกเครื่องเทศครับผม
ดูแลเครื่องเทศเหรอ
ใช่ฮะ
มึงดูแลตำแหน่งอะไรน่ะ
ยินดูครับ
คือเดี๋ยวผมจะเป็น head chef แล้วกันวันนี้
ครับผม
ผู้ช่วยเชฟลำคุณไปตำพริกกระเทียม
ครับ
เยอะเหรอ
คุณแกะถุงเอาปลาหมึกออกมาแล้วล้างน้ำ
ทุกตัวเลยเหรอ
ง่ายเลย
ไม่ต้องแดกแล้วยกเลิกแล้วรายการอะ
ตายพี่
หูเขามัดหนาไปหรือเปล่าอ่ะ
เอากระมังมา
โอเค
เฮ้ยเอาเฮ้ยมีหมึกหอมด้วย
หมึกอะไรอ่ะหมึกของใครอ่ะ
ชิบหายแล้ว โอ้ยแย่แล้วไง
หมึกกล้วย ทีเด็ดนะ
อันนี้คือเราเพิ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกตามันอ่ะ
นี่ไงเราเจาะไปแล้วคือคือคือเขาทำไปแล้วนะเขาเจาะ
อ่า เขาทำมาให้เราแล้ว
เอาดีออกไปแล้วเนี่ยอันนี้คือที่เห็นอันนี้คือหมึกกล้วยอันนี้คือหมึกหอมคือ
มันหอมไหมดมดิ
อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
หวานเจี๊ยบเมียวอ่ะ สดทั้งคู่ครับเพราะว่า
เราจากประมงเลยอ่ะแบบมีเรือยอชต์อ่ะ
เออฮะ
เอาไปเลยย้อน
เรือยอชต์เรือประมงไอ้
ครับเอากี่ชิ้นอันนี้กะเพราเหรอ
ตอน คือทำง่ายๆคือพวกผมกินแค่กะเพราแค่นั้นแหละคือคุณจะไม่เจอผมทำเมนูแปลกๆหรอกเพราะผมกินแค่กะเพรา
พลาสติกหรือเปล่าเนี่ย
อืมพลาสติกในหมึก
มึงรู้เนี่ยนักโทษต่างประเทศอะคือมันเอาตรงเนี้ย
แทงกันเหรอ
เออแข่งกัน
ไม่แย่ คือเราจะทำแบบชามใหญ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหดไงเดี๋ยวเราจะดึงพลาสตงพลาสติกอะไรออกให้หมดก่อนโอเคไหมอันนี้คือกระดูกสันหลังของปลาหมึกนะเว้ยคือถ้าเกิดพวกมึงยังไม่รู้กันอะ
พลาสติกอะนะ
พลาสติกมันในกระดูกสันหลังคือเอาเขียงมาเฮ้ยเอา sous chef ยืนทำอะไรกันน่ะ
กำลังรู้
เชฟทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ยเอาลงไปเดี๋ยวกูทำเองไปช่วยกันโขกพริกโขกอะไรไป
อ่า โอเคได้
กูเด็ดใบกะเพรา
ไหนหม้ออ่ะ โอเคไม่ต้องล้างหรอกเนาะ
อืมหั่นเป็นแว่นใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหด
ไม่บ้านล้างแล้ว
อืม
ทำไมมันดูหั่นยากอย่างวะมันหนา
ไม่มีดไม่คม
อืม
อ่าอันนั้นมาบางต่อ
มันก็บางตอนมันก็ไม่ใช่ว่าจะคมตาลอันนี้เรามีหัวหมึกด้วยคือจวดเลยเนี่ย
ต้องล้างมีดไหม มีกระเทียมอีกหั่นกระเทียมครับ
ฉันชอบเลยหนวดอ่ะ
หนวดชอบปะ
เน้นปลาหมึกครับเพิ่มคอเลสเตอรอล
คอ คอเลสเตอรอลขึ้น
ไม่แล้วมึงยืนทำมึงโขกพริกกันน่ะฮะ
หรอกำลังในนี่อยู่กำลังแกะกระเทียมอยู่
แล้วเราคุยกันหน่อยไหมอัปเดตชีวิตเรื่องอะไร
ครับผมตรงนี้ก็
ช่วงนี้ก็คือเรากำลังปรับปรุงเซิร์ฟ FiveM อยู่คือเราเรา
แล้วก็ช่วงนี้ก็เล่นเคาน์เตอร์หนัก
ไม่คือเราก็เล่นทุกเกมแหละเอาจริงเกมจริงอ่ะ
เกมแต่วาโลไม่เล่นเลยสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ไม่เล่น
เล่นเล่นเล่น
พูดอะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นอยู่
ฮะ
เล่นทุกวันน่ะ
พูดอะไรออกมา แล้วคือเราก็เปิดเซิร์ฟ FiveM เป็นของตัวเองซึ่งตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่เพราะว่าอยากจะทำเซิร์ฟให้มันดีที่สุด
ปิดปรับปรุงครั้งใหญ่ต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นเซิร์ฟของทางพี่บัตรเองนะซูเปอร์เท้า
ก็คือคือคนในสังกัดกูต้องเล่นอ่ะใครไม่เล่นก็ไล่ออกสังกัดอ่ะแค่นั้นอ่ะอืม
แล้วพวกพวกนั้นมันต้องไป Ascension นะมึงให้มันเล่นทำไมอ่ะ
พวกไหนไอ้พวกไหน
ไอ้พวกนั้นไง
ไอ้พวกนั้นน่ะคือรู้อยู่แล้วว่าหลัง Ascension ยังไงก็โดนไล่ออก
คงดีใจนะมึงพูดอย่างเงี้ย
นี่เราทำเยอะมากนะกูบอกให้นะ
เชฟครับต้องหั่นพริกไหมครับเชฟ
หั่นทำไมครับเราจะโขกอยู่แล้วครับโขกให้ละเอียดครับ
โขกเลยนะ ตามที่ผมเคยดูมาแล้วคือเราต้องมีแรงการกดและการตำให้ระยะเท่าๆกันครับผมมันก็จะเหมือนกับตอนที่ตอนที่เรานอนมันก็ต้องนอนดีๆตำแรงไปมันก็จะกระเด้งออกแบบนี้มันไม่เหมือนตอน
ไม่เอามือปิดด้วยมันต้องเอามือบ้องด้วยราม
เนี่ยบ้องบ้องสุดแล้วเนี่ยมือเล็กอ่ะ
มึงพูดอะไรกันไปเรื่อยนะกูถามจริง มึงยืนช่วยช่วยกูทำดีกว่าไหม
เนี่ยก็นี่ไง
ใส่พริกเยอะไหมกี่เม็ดอะราม
ไม่รู้อ่ะไม่อันนี้คือทำไว้ก่อนไง
ไม่ใส่กี่เม็ดเอาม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 ากูทำเองหกเม็ดเลยหมึกมันหมึกเยอะ
ใส่ประมาณหกเมตรอ่ะ พอไหมอ่ะไม่มันใส่เยอะอยู่เจ็ดแปดเมตรมั้งกี่หัวเนี่ย
เฮ้ยแม่งเฮ้ย
แปดหัวเนี่ย
เอาอีกสักสามเม็ดไหม
อีกสามเมตรเหรอ
บอกห้องครัวติดแอร์ไหม
ไม่คือห้องครัวติดแอร์ ไอ้ดันปัญญาอ่อนปะเนี่ย
คอนโดมันยังมีเลย เฮ้ยกูเด็ดแล้วมันขาดอ่ะ
เหมือนสอนเด็กอะ
มึงเด็ดใบกะเพราไอ้ค่ะมึงทำไอ้แดกไว้ตาลมึงเด็ดตรงต้นตอมันสิเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมึงถือเนี่ยมึงเห็นไหม
อ่า
อย่างเงี้ยสรุปกูทำเองทุกอย่าง
ผู้ชายทำกับข้าวมีเสน่ห์ไหมแบบผู้หญิงชอบไหมอย่างนี้
ชอบไหมครับคอมเมนต์มา
เรื่องของเขาเหอะตอนนั้นเรื่องของผู้หญิงอะช่วยกูด้วยอะตอนนั้น
แต่ถ้าชอบผมก็ยากหน่อยนะเพราะว่าผมมีเจ้าของแล้วขอโทษทีครับ
แล้วตาลมีเจ้าของยังตอนนั้น
อะไรนะครับ
ไอ้ตาลมีเจ้าของยัง
เนี่ย
มีแล้วครับ
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยจุดนี้เปิดแล้วเหรอ
เฮ้ย เอาดีข่าว ข่าวใหม่นะเนี้ย
เอาดี
สาวๆเดินผ่านมาเลยต้องพูดว่าอาชีวาเฮ่เลยนะ
เราพร้อมลั่นแล้วคือเราพร้อมที่จะลั่นแล้วตอนนั้น
พอยังใบกะเพราอ่ะ
เอาอีกมึงเด็ดตั้งนานมึงได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ
เอาได้แค่นี้เอาแค่ไหนอ่ะ
ได้แค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นป่าวะ
เออ
ฟังพี่ดาพูดอะ
อันนี้เราจะไม่ทำกะเพราคีนแล้วเป็น cheat day ของพวกเรา
มันจะได้อร่อยอร่อยหน่อย
เราเปิดขยายไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเอ่อคุยกับซูเชฟก่อนส่วนผมก็ขอนั่งพักแป๊บนึงแสบตายพริกเข้าทำบอกดูให้มันแกะใบกะเพราให้ครบทุกใบอ่ะ
ให้มันอ่ะ
ครบยังใบกะเพราอ่ะ
ครับครับเชฟผมแล้วครับเชฟ
เออ หมดแล้ว ไม่ไหวแล้วร้อน
พร้อมลั่นเนี่ยเราจีจีไฟไว้อย่างงี้ฮะจีให้มันร้อนอย่างงี้แล้วมันก็ทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อย่าแกล้งดิ
น้ำมันพืชมาน้อง
ตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไป
สูตรหวานร้อย
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเรา
ผมฝากเชฟทอดไข่ดาวให้ผมด้วยนะ
มันจะฮัทเชยแล้วนะครับ
เตรียมตัวครับ
ตากล้องระวังนะครับผม
อุ่นแน่นอน
ส่วนผมที่ทำอะไรมาเซียนๆแล้วอ่ะผมจะไม่ฮัทเชยอะไรพวกนี้หรอก
ผมก็อยู่ข้างเชฟมาตลอดผมก็ไม่ฮัทใช่ครับ
ต้องฮะ
โคตรชิล ไปก่อนครับ
เชฟเชฟ ลาออกขอลาออก เชฟ เดี๋ยวแม่ใส่เยอะขนาดนี้แม่ ไม่มีใครทนได้หรอก
เชฟ
ฮะ
ผมลาออก
วันนี้โหดว่ะ
มันใส่เยอะไงเพราะว่ามันเป็นหม้อใหญ่ครับแล้วมันก็ต้องใช้ปริมาณเยอะมันก็กลิ่นฉุนเยอะครับ
ผัดสองรอบเหรอ
ไม่ผัดเลยทีเดียวกระทะใหญ่ของพวกเรา
ว้าว ลูกกู้นะสู้ๆเพื่อนมันขนาดนี้เลยเหรอวะ
ขนาดนี้แล้วพริกกระเทียมอ่ะ
เฮ้ย
คือปกติอะ ปกติอะคือถ้าเกิดเราผัดกะเพราอะคือถ้าเกิดเป็นหมูไก่เนื้อนู่นนี่นั่นอะคือเราต้องพอลงอันนี้ลงไปเราต้องลงน้ำไปใช่ปะแต่สำหรับปลาหมึกอะ
มีน้ำในตัว
สูตรผมแล้วกันเออมันมีน้ำในตัวผมจะไม่ใส่น้ำเพิ่มลงไปเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเองเห็นปะน้ำมันจะออกมาจากปลาหมึกเอง
เอออันนี้น่ากินได้ทั้งวันว่ะแบบทรงๆแล้วอ่ะ
รอรอ โอ้ยกินว่ะเอาน้ำปลามาก่อนนะน้ำปลาน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะหรอกนะ
เป็นน้ำปลาลดโซเดียมด้วยนี่
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยจุกใหญ่จังวะน่ากลัวจังวะ โอเค แค่นี้ตอนนี้คือหมึกเริ่มสุกแล้ว
โอ้
อุ้ยสีแบบสวยเลยอย่างเงี้ย
โอเค
คือเฟี้ยวเลย
เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่แป๊บนึงนะ น้ำตาลมา
น้ำตาล
ครับเฮีย
ดูความหวานที่เราจะเพิ่มไปฮะ
เอานี้กะกะเอาแล้วกันไม่มีสูตรตายตัว โอเคอ่ะ
โอ้โหก่อนแถม
อุ้ย มีก้อนด้วย
เออไม่เป็นไรหรอกหวานหน่อยอร่อยดี
มีก้อนนะฮะ
ผงนัวโอเคมา
เออแล้วผงนัวเข้าไปด้วยฮะ
เขาเรียกว่าผงความอร่อย
แล้วรสดีใส่ไหม
มือ
นี่ไงมันคือผงนัวนี่แหละ
อร่อยแน่นอนครับ
รสดีก็ไม่ใส่ใช่ไหม
ฮะ ถึงข้าวใบกะเพราแล้วตบท้าย
มาแล้วฮะ
ปิดไฟครับหมึกเราสุกแล้วเนี่ยคือหดแล้วตอนแรกมันล้นกระทะเลยเห็นปะเอาใบกะเพรามา
ครับผม ครับเชฟ
ล้างแล้ว
เรียบร้อยครับ
ล้างเรียบร้อยครับ
สวยครับปั๊บ
ฮะไม่เห็นปลาหมึก
รอแบบซี่
แล้วมันมาถึงต้องปิดแก๊สอะครับเชฟ
คือมันตอนนี้หมึกเราก็สุกแล้วไงเราให้ความร้อนในกระทะไว้นี่ใบกะเพราเอง
สูตรไหนเนี่ยเชฟ
สูตรรู้เตี๋ยว เออชิมก่อนนะเอาช้อนมาเอาช้อนมาชิม
ได้เล่นไหม เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีการ
น้ำตาลมาหน่อยวะ
น้ำตาลมาหน่อยนะฮะ
ตาลครับน้ำตาล
ไม่ได้เค็มไปแต่รู้สึกว่า
ขาดหวาน
น้ำตาลเราใส่ไปน้อยไปกะกะเอาแล้วกันไม่มีสูตรตายตัว
โอเคช่วงนี้ชีวิตอาจจะขาดหวานนะฮะ
อืมโอเคแล้วโอเคแล้วถือก่อน
โอเคละ
ไม่หมึกมันเยอะมันเค็ม
อยากให้ซูเชฟลองชิมหน่อย
เฟี้ยว
ชิมชิมอ่ะ
เฟี้ยวเลย
มาชิม
เฟี้ยวเลย
เสียวเลยปะ
เฟี้ยวเลย
อ่ะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ตักดีๆพอมึงไอ้มันจะได้ลดไหมล่ะ ไม่ร้อน
อืมก็หวาน
หวานไหมปะ
ก็กินได้
โอเค
โอเคถือว่าเฟี้ยวนะ
ไป
โอเค
เดี๋ยวเราใส่แบ่งใส่จาน ตะหลิวจะหกวะ สวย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 
สวย
อ่ะ
ทำหน้าที่ได้ดีครับ
หรือว่า reflect ดีอยู่
อืม reflect ดีอ่าปับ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 
วันนี้น้ำเยอะจัง
เออนี่แหละเป็นอย่างนี้ละเดี๋ยว
อันนี้ต้มปลาหมึกวะเนี่ย
ไปแบ่งกันนู้น เฮ้ยร้อนทำกับข้าวครั้งหนึ่งอ่ะ
อ่า
แล้วมึงทำอะไรกันบ้างวะ
โอ้กูก็ช่วยมึงเยอะ
เด็ดใบกะเพรา
เออก็ให้กำลังใจเลยด้วยเห็นมึงเครียดๆเผื่อวันไหนเขากลับมา
ฮะ เหนื่อยวะ แต่คือไหวครับก็คือทำอาหารกินชิวๆมันมันเป็นสิ่งที่แบบทำอยู่แล้วอะ อืม
โป๊ะครบฮะสามจาน
เรียบร้อย
อ่า
เสร็จกะเพรา
สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเราไปกินกัน
ปลาหมึกไข่เป็ดไข่ดาวเดี๋ยวเราไปกินกันไป ถึงเวลาตอนกินกันละไม่ต้องมีนะช้อนกงช้อนกลางอะ
ไม่จำเป็นเรา
สโลว์เลยนะเป็นไงบ้างวะ request ได้แบบเอาเอาแบบตามจริง
อร่อยอ่ะพอเคี้ยวไปแล้วมันแบบเด้ง
เป็นไงครับอร่อยไหม
เฟี้ยวอร่อยไม่เผ็ดด้วย
ไม่เผ็ดด้วยฮะ
อืมตอนแรกนึกว่าจะเผ็ดใช่
ขนาดเราเห็นปะ ใช่เพราะว่ามันหมึกมันเยอะมากแล้วน้ำมันเยอะพี่เลยเผื่อไว้ไม่งั้นมันจะไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะเป็นไงบ้างไงรำช่วงนี้เห็น in love ป่ะสตรง stream บ้างมั้ยเนี่ย
ตอนนี้บอย
stream ทำงานบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมันเป็นช่วงที่แบบว่า
อืม รักกันนะ
เออพักแข่งก็อย่างที่เรารู้ๆกันที่ใครเคยดูผมมาตั้งนานก็จะรู้ว่าเมื่อก่อนอันนี้ก็จะมีไปเล่น FiveM บ้างแต่ตอนนี้เซิร์ฟอย่างที่รู้เซิร์ฟซูเปอร์ไทม์มันปิดอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีที่ไหนไปเล่นแล้วไม่ค่อยไปได้ไปเล่นก็จะมีเล่นเกมอื่นบ้างก็อาจจะไม่ได้
อืม อืม
stream อาจจะ stream นิดเดียวแต่ถ้าเป็นช่วงแข่งเราก็จะมาเจอกันทุกวันอยู่แล้วซึ่งก็ใกล้แล้วแหละ
อืม อืม หลักๆอ่ะถ้าเกิดคนจะเห็นนะสังกัดเรานะจะมีวัดปาร์ตี้นะ
อืม
พี่เอ๋ยพี่บูมไอ้ลำผมที่วัดปาร์ตี้ดูแข่งนะ
อืม
แต่ตอนนี้ผมจะลากไอ้ตาลมาดูด้วยทุกคู่เพราะว่าตอนนี้หน้าที่ของมันคือสตรีมเมอร์แล้วแต่ไม่รู้ว่าปีหน้าคือมันจะมาในบทบาทไหนนะทุกคนก็ติดตามมาด้วยกันเพราะว่ามันอาจจะมีสิทธิ์กลับมาแข่งนะผมบอกก่อนเพราะว่าไฟมันยังเต็มเปี่ยม
เห็นเจ้าตัวพูดหน่อย
ครับผม
มีไฟไหม
มีไฟครับเดี๋ยวเติมไฟใน TikTok ฮะ
ในคลิปที่แล้วเราลินท้ายลำไปด้วยนะ
สมมุติไอเอ็มทุบปุ๊บไอ้ลำหันมา อ่าสสสมัยก่อนมันจะมีคนหัวร้อนแบบหนักๆอ่ะจะมีเองกับเอ็มสองคน
อืมใช่
แล้วเวลาไอเอ็มหัวร้อนเองก็จะหันมาคิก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 ใส่กู
อืม
จริงไหมจริงไหมนะ
อ่า
ลองทำดิลองทำได้ยังไง
นั่งอยู่ตรงเนี้ยผมมองผ่านไป
แล้วนั่งอยู่ข้างกันด้วยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ส่วนตอนผมหัวร้อนก็เหมือนกันแต่สลับคนกันเยอะ
มันก็จะขำๆมันนะไม่รู้เป็นอะไรวะ
แล้วสมัยนี้วาโลเป็นไงบ้างอะแบบเด็กรุ่นใหม่
บอกเด็กรุ่นใหม่ๆแม่งเลิกดอทได้ เล่นแล้วหงุดหงิดมึงจำไว้นะไอ้ถ้าเกิดกูรู้นะว่ามึงดอนนะต่อยหน้ามึงแน่กูสัญญากับตัวกูเองเลยเพราะกูสัญญาไอ้ตาลเหมือนกันวางเดิมพันกันเลยไอ้ตาลถ้ามันดอนสามเกมกูเล่น ซี เอส แล้วมึงเสียตังค์ให้กูห้าร้อยด้วย
ทำไมอ่ะทำไมต้องเสีย
ก็ไอ้ตาลมันบอกเออกูว่ามันดอนไม่ถึงสามเกมสรุปแม่งดอนสามเกม
อ๋อ อ๋อ มันเป็นอะไรกันวะ
เออเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเปิดดูแล้วมันเจอแบบ เค ดี เวอร์ๆหน่อยมันก็ไม่อยากเล่น
ลิสเปิดไอแล้วถ้าแม่งเจอ เค ดี กูเข้าไปแม่งก็ไม่อยากเล่นกันไหม
เค ดี มึงเท่าไหร่
น่าสูงจุดศูนย์ศูนย์ไม่เล่นเลยตัวหลักอ่ะมึงเล่นตัวอื่น
อาจารย์ เค ดีมึงเท่าไหร่
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่ของกูหนึ่งจุดหก
ไม่คอยบัฟศูนย์จุดเก้าเจ็ด
เฮ้ยอะไรหลอกกันจะหลอกต่อหน้ากล้องทำไม
ไม่ฝ่าย support
เออ
ไม่คือมันมีแบบว่าตายเยอะยิงเท่าเท่าเท่ากันไง
เราเราตายไงแต่ก็ยิงเยอะ
อืม
ถ้ายิงเท่ากับตาม
อยู่ดี
แต่คือส่วนใหญ่คือกูจะเสียสละ
ไปแล้ว วันเดทอะไม่ตายก่อนให้
เฟอร์เดนลดเยอะสุดเฟอร์เดนนี่ถ้าในในวาโลมีน่าจะแสนอะ
แต่แม่งมีนี่คือกูว่ากูอันดับหนึ่งของโลกหมดอะแล้วผ่านกันเยอะมากดูดิ เกียงตับอะคอเลสเตอรอลพุ่งสู่หมื่น
เปลี่ยนเมนูบ้างไหม
ผมต้องเปลี่ยนแหละสไตล์อิตาลงอิตาเลียน
ตอนนี้เราเป็น
เมื่อเช้ามึงก็เพิ่งแดกไม่ใช่เหรอกะเพรา
เออ
มึงทำทำไมเนี่ย
ก็อยากแดกอร่อยไหมล่ะ
ก็อร่อย
เออครับผมว่า
ประมาณนี้ฮะ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
ฝากกดไล ค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ครับผมแล้วก็รอ
บ๊ายบายครับ
bye bye เจอกันคลิปหน้าเป็นไรไว้ติดตามชมกันครับ See you bye bye
เซียเซีย
bye bye